ผมเข้าใจตอนนี้ผมบอกได้เลยนะขอโทษผมแทรกนิดนึง ผมว่าตอนนี้โชคกับพร้อมที่เขาจะไปร้องผมไม่เชื่อเรื่องความอึดอัดใจมากมันจะอยู่เหนือความรับผิดชอบของมนุษย์
ถูกต้องพี่หนุ่มพูดถูกต้องครับ
ผมเชื่อ แต่ผมกำลังรู้สึกว่านี่พี่ขอโทษนะ
ค่ะ
อยู่ที่เรา
ใช่ถูกต้องพี่หนุ่ม
ใช่ไหมพี่ชู
ถูกต้องครับพี่
อยู่ที่เราถ้าวันนี้เอา
ต้องบอกว่าหนูอะ
ถูกต้องครับ
งี้ดีกว่า
ค่ะค่ะ
พี่
วันนี้ถ้าเกิดนัดเคาะโต๊ะ
ตั้งให้โชคไปโชคไป
ไปเถอะ แล้วจบไปแค่นี้โชคไปทันที
ถูกต้องครับ
ไม่เชื่อนะเหยียบหน้าพี่เลย
ถูกต้องพี่
ถ้างั้นถามให้เขาตอบเองดีกว่า
จะเหยียบกูไหมเนี่ย
ผมไม่รู้นะพี่
ไม่หรอกให้โชคตอบเองดีกว่า
ผมเนี่ย น้องคนนี้ตรงข้ามผมนะโชคนี่นะ ทุกย่างก้าวผมมองโชคตั้งแต่หัวเนี่ยทะลุ ดากเลยพูดหยาบๆเลยนะพี่ออกได้นะพี่นะโทษครับ
เออไม่ได้พูด ดูตูดไปเลยพี่อ่ะไม่ต้องอันไหนไหนมันจะดูไปอ่ะ
รูตูดไปเลยนะพี่หนุ่มหมอให้พูดรูตูดนะฮะ
ไป
เพราะว่าผมเป็นคนแบบนี้
นั่นแหละดีแล้วพี่
แล้วก็จริงใจ พี่หนุ่มพูดถูกใจผมมากเลยพี่ผมพร้อมตายแทนพี่เลยนะ
พี่อยากให้โชคเหมือนเดิมพี่อยากให้โชคเหมือนเดิมแค่นั้นเลยแล้วก็รับผิดชอบงานแค่นั้น
ใช่
ความเป็นพี่นะ
พี่เคครับ พี่เคคือผมมาเหมือนเดิมกับพี่ๆทุกคนเสมอผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพี่บอลส่วนตัวคือผมอะรู้สึกอึดอัดจริงๆพี่อันนี้คือจริงๆพี่คือผม
โชคไม่มี
ก็เลยไม่มีทำไมไม่ไปร้องล่ะ
พี่บอลคือมัน
ไม่หรอก เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะโชคเชื่อพี่ถ้าน้องคิดจะอยู่ในวงการต่อไปนะคือพี่ก็ไม่ได้ถือพี่อยู่มานานหรืออะไรไม่ใช่นะ
ครับ
แล้วก็พี่ก็ไม่ได้มีคนรักก็ทุกคนนะพี่ก็มีเกลียดมีคนเกลียดพี่เหมือนกันแต่พี่จะสอนให้ฟังเลยคุณรับงานแล้วคุณต้องรับผิดชอบ
ใช่
ไอ้การที่คุณจะปฏิเสธยกเว้นคือคุณแม่งต้องนอนโรงพยาบาลปางตายอ่ะอันเนี้ย แต่ในมุมที่คุณไปรับไว้แล้ว คุณต้องไปคุณจะอ้างอึดอัดไม่ได้พี่บอกตรงสมมติพี่เล่นละครเรื่องนึงพี่แม่งไม่อยากจะเล่นละครเรื่องนี้เลยพี่รู้สึกโคตรอึดอัดเลยกูไม่อยากไปถ่ายกูไม่อยากเจอหน้ามึงอ่ะ แต่พี่ก็ต้องไป เพราะอะไรเพราะมันคือหน้าที่เรารับงานแล้วลูกผู้ชายแต่ผู้หญิงผู้ชาย
สปิริตครับพี่
คือมันต้องรับมันต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เราทำอ่ะ
ค่ะ
เชื่อพี่อันนี้ให้มันจบไป50งาน แล้วมันก็เคลียร์ไปซะ
แล้วในส่วนของหนูอะค่ะที่หนูเคลียร์ไปหมดแล้วล่ะซึ่งเจ้าภาพโอเคแล้ว
ก็ไม่เป็นไรในส่วนของหนูถ้าหนูเคลียร์ไปก็ถือว่าช่างได้ไหม
ถ้ากับคุณก็เทผมแล้วไง
อ่ะก็ไม่เป็นไร
คุณเทอันนี้คุณเทผมนะแป๊บนึงพี่แป๊บนึง
ไม่ด้วยกระแสข่าวค่ะบางเจ้าก็ขอมาเทเอง
ใช่ใช่ครับพี่
ถามโชคบางเจ้าก็ขอมาเทเอง
ไปนะ เดี๋ยวผมขอเบอร์เจ้าภาพหน่อยทั้งหมดผมขอเบอร์เจ้าภาพนะ
ได้ค่ะได้
เดี๋ยวเขาเคลียร์เองอ่ะ
ได้เลยครับพี่
ได้ค่ะได้ได้
ผมขอเจ้าภาพหน่อยเพราะว่า
นะ
ได้เลยพี่บอล
ได้ค่ะ
เจ้าภาพมาล็อกผมไว้คุณมาล็อกผม
ไม่หนูบอกว่าหนูสะดวกให้เททั้งคู่ได้เลยนะ
คุณมาล็อกผมไม่เดี๋ยวก่อนฟังก่อนครับฟังก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆผมจะขอว่า
ค่ะ
แล้วที่มาล็อกผมล่ะแล้วผมรับงานอื่นไม่ได้เพราะผมให้คิวคุณไปแล้ววันนี้คุณทำกับผมแบบนี้